เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one page.
ที่ผ่านทางมาด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ One Piece วาโนะคุนิสกู๊ปนะครับจะขอพูดถึงตัวละครที่ผมรู้สึกสนใจในศึกโอนิงาชิมะครั้งนี้นะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพี่ใหญ่ของน้องๆตระกูลชาลอตอย่างเปโรสเปโรนั่นเองครับ พูดก็พูดเถอะในบรรดาพี่ๆน้องๆตระกูลชาลอตเนี่ยนะครับ ผมชอบแคลกเกอร์นะฮะชอบสมูทตี้กับคาตาคุริมากกว่าเยอะนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคนที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดในภาคเกาะโฮเค้กที่ผ่านมานะครับก็คือเจ้าเปโรสเปโรเนี่ยแหละ เรียกว่าเป็นเจ้าของรางวัล MVP นะครับผู้เล่นทรงคุณค่าในเกาะโฮเค้กเลยก็ว่าได้ขนาดผู้นำตระกูลนักฆ่าในตำนานวินสโมกนี่ยังนั่งร้องไห้จ้าต่อสิ่งนี้นะครับนั่งร้องไห้ต่อหน้าพี่แกมาแล้ว โดนพลังพิเศษของพี่แกในกระดิกกระเดี้ยไม่ได้นะครับเป็นตัวนำในการคอยพยุงแผนการในงานน้ำชาให้ดำเนินต่อไปได้อีกหน่อยนะครับหน่อยเดียว แต่สมกับที่มีการวางบทมาให้เป็นลูกคนโตสุดของบิ๊กมัมนะครับคือพี่แกเนี่ยเป็นเสาหลักของกลุ่มได้เลยเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ตอนที่ต่อสู้เนี่ยก็แทบจะเคียงบ่าเคียงไหล่แกแม่ใหญ่บิ๊กมัมเลย ขนาดโดนระเบิดครั้งใหญ่นะครับก็ป้องกันตัวได้ทันนะครับแขนขาดไปข้างหนึ่งพี่แกบอกไม่มีปัญหานะแล้วก็เดินหน้าลุยต่อ ทำหน้าที่เป็นผู้นำค้ำจุนกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับดังนั้นเรียกได้ว่านอกจากคาตาคุริแล้วนะครับก็มีพี่ใหญ่เปโรสเปโรเนี่ยแหละที่ดูเด่นโดดออกมาจากบรรดาน้องๆคนอื่นๆนะครับและครั้งนี้ก็เช่นกันครับ ตัวเขานะครับทำหน้าที่นำพาบรรดาน้องๆเดินทางมายังเกาะโอนิงาชิมะนะครับเพื่อที่จะมาสมทบกับแม่ใหญ่บิ๊กมัม แต่ก็ดันดวงซวยนะครับไปเจอวิหกอมตะมันโก้เนี่ยมาสกัดดาวล่วงหล่นลงไปทั้งเรือซะก่อนหายต่อม แต่ พี่ใหญ่ของน้องๆเราเนี่ยก็สามารถตั้งหลักได้ทันนะครับ เขาใช้พลังของผลเปโลเปโลนะครับสร้างอาเมอุมิอุชินาเมคุจิเวอร์ชันนะครับหรือแคนดี้ทากทะเลขึ้นมาได้ทันนะครับ ไอที่เขาเคยใช้เล่นวินเซิร์ฟกับบิ๊กมัมมาแล้วนั่นแหละตอนล่าพวกหมวกฟางอ๋อขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ไอ้ท่าเรียกแคนดี้ของเปโรสเปโรเนี่ยมัน combo กับพลังพิเศษจากผลปีศาจผลโซลุโซลุของบิ๊กมัมได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นการใส่วิญญาณเข้าไปในแคนดี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าแคนดี้ที่เปโรสเปโรมันสร้างขึ้นมาเนี่ยเดิมทีมันก็ร้ายกาจมากๆอยู่แล้วเพราะว่าพี่แกเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ชำนาญการใช้ผลปีศาจของตัวเองมากๆนะครับ ดังนั้นความร้ายกาจนี่ทวีคูณเลยครับ กลับมาที่ปัจจุบันครับพี่เปโรสเปโรเราเนี่ยก็ขี่ทากทะเลซิ่งไปยังเกาะโอนิงาชิมะเลยนะครับแล้วก็กำลังจะถึงแล้วด้วย โดยทำการหมายมั่นปั้นหม้อเอาไว้นะครับว่าจะต้องล้างแค้นเป้าหมายเหล่านี้นั่นก็คือ1ครับเจ้าหมวกฟางครับโจทย์หลักเลย2ก็คือคิงครับโทษฐานที่บินมาเสยพวกตัวเองหล่นลงน้ำแล้วก็3ครับคือมันโก้โทษฐานที่บินมาเสยพวกตัวเองหล่นลงน้ำรอบสองว่าสั้น เรียกว่าทุกคนนะคือศัตรูหมด พี่แกเนี่ยหมายหัวระดับจักรพรรดิคนที่5กับระดับมือขวาของจักรพรรดิอีก2คนไว้เลยใช่นะฮะ แต่จะว่าไป ไอพี่ใหญ่นี่ก็ระดับเทียบเท่ากับมือขวาจักรพรรดิเลยนั่นแหละแต่รูปร่างหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่เท่ไม่บึกบึนหล่อล่ำลำแขนแน่นเป็นมัดๆอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆเหมือนคาตาคุรินะครับแต่ว่า ความแข็งแกร่งเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลย คือถ้าเปรียบคาตาคุริเป็นสายบู๊นะครับเปโรสเปโรเนี่ยก็เหมือนเป็นสายเวทนะครับแล้วก็เป็นจอมเวทที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่ง คนที่ไม่ทันภาคเกาะโฮเค้กเนี่ยมาฟังก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องอวยไอ้ลิ้นยาวนี่ขนาดนั้นโอ้โหคุณมันเก่งจริง พี่แกเนี่ยทำแทบทุกอย่างนะครับในภาคที่แล้วเนี่ยถึงได้บอกว่าวางบทมาดีมากเพราะว่ามันอาวุโสสุดนะครับอายุปาเข้าไป50เป็นพี่คนโต ซึ่งก็ทำตัวได้น่านับถือจริงๆตามนั้นเลยครับ แต่ครับแต่ หนทางที่เขาจะมุ่งหน้าไปเนี่ยเขาจะเข้าร่วมสงครามใหญ่ครั้งนี้โดยที่เขาไม่ยอมรับการเป็นพันธมิตรกับกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรด้วยนะ แล้วก็ประกาศกร้าวด้วยนะครับว่าในตอนท้ายเนี่ยผู้ที่จะชนะก็คือกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมเท่านั้นโอ้โห คือ ผมรู้นะว่าพี่อะเก่งแต่ว่าเป้าหมายคราวนี้ของพี่เนี่ยแม่ง <laughs> ยังไงก็เป็นไปไม่ได้อะครับ
เป็นไปไม่ได้อะ
อย่างมากเลยคือพี่แกน่าจะมาเป็นตัวฮาในเกาะแล้วก็อาจจะได้สู้กันหน่อยนึงแล้วสุดท้ายเนี่ยได้พาแม่ใหญ่นั่งทากทะเลกลับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าน้องๆของพวกพี่เขาเนี่ยไม่พากำลังเสริมที่เหลือมาอีกนะ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมวาดลวดลายอะไรมากนะล่ะครับ อย่างมากเนี่ยที่เขียนให้มีบทต่ออีกหน่อยนี่คืออาจจะได้สู้กับพวกกลุ่มของพันธมิตรหมวกฟางอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามีหนี้แค้นติดค้างกันอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเพโดรเพราะว่าเพโดรแห่งยอดไม้เนี่ยเขายอมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้ทุกคนหนีรอดจากเงื้อมือของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมในตอนนั้นเลยนะ ซึ่งถึงแม้จะพูดว่าเพโดรเนี่ยเขาตายเพราะเปโรสเปโรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถูกนักเพราะว่าเขาสมัครใจตายเองแต่พวกเผ่ามิงเนี่ยที่สนับสนุนกองทัพหมวกฟางก็เข้าร่วมสงครามครั้งนี้เหมือนกัน โดยเฉพาะแครอทนะครับที่เป็นคนที่สะเทือนใจกับการตายของเพโดรมากที่สุดแล้วก็จะสืบทอดเจตนารมณ์ของเขา ไม่แน่ว่า2คนนี้อาจจะได้สู้กันก็ได้นะครับซึ่งผมรู้สึกสนใจประเด็นของเปโรสเปโรด้วยนะ ว่าจะมีบทบาทยังไงต่อในภาควาโนะคุนิ กับศึกสงครามครั้งนี้เพราะว่าบทพี่แกเนี่ยแม่งเทพมาตลอดนะครับน่าจะมารับจ็อบเล่นบทฮาบ้างเนี่ยก็ไม่เลวเป็นการเปลี่ยนรสชาติชีวิตใหม่ๆขนาดป้าบิ๊กมัมแล้วเนี่ยนะครับฉากวิ่งไล่รถถังของพวกชอปเปอร์เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันออกแนวฮามากเลยนะความน่ากลัวเนี่ยคือลดลงไปบานแล้วแหละไม่สิคือมันฮาตั้งแต่ตอนป้าแกแต่งหน้าแล้วอ่ะ ก็สุดท้ายแล้วนะครับในสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมก็แลดูจะเหงาๆนะครับ จากที่หลายๆคนรวมถึงผมด้วยอยากจะเห็นการต่อสู้กันดุเดือดระหว่างกลุ่มโจรสลัดระดับ4จักรพรรดิทั้ง2กลุ่มนะครับก็รู้สึกปลงๆนะครับคงปลงๆได้บ้างแล้วใครที่คิดถึงคาตาคุริเนี่ยนะครับก็ความหวังลิบหลี่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันพีซเนี่ยมักจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราเสมอ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับเผื่อมีใครกำลังคิดแบบเดียวกันอยู่ก็คือ ในตอนที่เขาโดนเสยเรือร่วงลงมาเนี่ยนะครับเปโรสเปโรเนี่ยสามารถใช้ทากทะเลขึ้นมาได้ทันแล้วก็ขี่ทากทะเลที่ตัวเองสร้างนะครับเดินทางมาถึงยังเกาะโอนิงาชิมะแล้วก็ดูท่าจะถึงโดยปลอดภัยก็หลายคนเนี่ยอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ย
ไม่ทำงี้ซะตั้งแต่แรก
เกลียดนายวะ
ถ้าต้องสร้างให้มีขนาดใหญ่ถึงขั้นว่าจุคนบนเรือได้ทั้งหมดนะครับผมคิดว่าระดับเปโรสเปโรเนี่ยน่าจะสามารถพอทำได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะสิ้นเปลืองพลังของเขามั้งครับเพราะถ้าทำงั้นตั้งแต่แรกเนี่ยเขาเดินทางเริ่มจากจุดไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเดินทางมาค่อนข้างจะไกลแต่เนี่ยเขาเพิ่งใช้ในตอนที่มันกำลังร่วงลงไปเมื่อครู่นะครับมันก็สามารถใช้เวลาสั้นๆนะครับในการที่จะเดินทางมาถึงได้แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองพลังของเขามากนักนะครับใช้พลังของผลปีศาจเดินทางข้ามทะเลเลยนะเว้ยคุณซึ่งในจังหวะที่เรือกำลังจะร่วงตอนนั้นนะครับแค่เขาเอาตัวรอดเองเนี่ยอาจจะแทบแย่แล้วก็เลยอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือน้องๆทัน หรือว่าถ้ามองโลกในแง่เทพนะครับคือดูในความเทพของพี่แกนี่อาจจะเขาอาจจะรับน้องๆมาโดยที่น้องๆโดยสารอยู่ในทากทะเลก็ได้นะครับโอ้โหเวอร์เกิน ก็ต้องไปลุ้นกันต่อไปครับผม แล้วก็ขออีกนิดนึงนะครับคือสมมุติว่าถ้าเกิดเปโรสเปโรเนี่ยได้มีบทบาทในการต่อสู้บนสงครามศึกโอนิงาชิมะจริงๆเนี่ยแล้วคนที่ต้องมาต่อสู้ด้วยก็คือแครอทเนี่ยคิดว่าจะไหวไหม อันนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าไหวนะครับ หรือถ้าเป็นในคืนวันนั้นเนี่ยแหละวันที่สามารถแปลงร่างสู่ลองได้พอดีเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะพอสู้ได้แต่ถามว่าไหวไหมก็น่าจะยังไม่ไหวมันควรน่าจะต้องมีเผ่ามิงคนอื่นๆนะครับมาช่วยสู้ด้วยอยู่นะเพราะว่า เพโดรที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการเดียนแห่งป่าวานนะครับหน่วยประจันบานของอาณาจักรโมโคโมที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของราชาแมวอ้วนเนโกะมามูชินะครับ ซึ่งเพโดรเนี่ยเป็นถึงผู้นำของเหล่าการเดียนเลยนะครับดังนั้นการเดียนคนอื่นๆเนี่ยที่เดินทางมาพร้อมกับเนโกะมามูชิเนี่ย ก็น่าจะไม่อยู่เฉยเหมือนกันนะถ้าได้มาเจอกันแล้วเกิดการต่อสู้กันขึ้นแล้วก็ ส่วนเรื่องของเพโดรนะครับที่ว่าเขาตายแน่หรือเปล่าเนี่ยอาจจะรอดก็ได้นะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ใน One Piece Viewer Card Dictionary นะครับที่เป็นข้อมูลโปรไฟล์ของเพโดรที่ออกมาทีหลังเนี่ยเขาเขียนว่าอายุไขนะครับที่เสียไปคือตอนอายุ32ปี แถมถ้ารวมอายุไขที่เขาถูกช่วงชิงไปอีกก็คือเขาอายุ82ปีนะครับในตอนที่ก่อนที่เขาจะเสียไปเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าเพโดรเนี่ยอาจจะตายจริงๆนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าใน One Piece Viewer Card เนี่ยมันจู่ๆมันนึกจะมาเปลี่ยนทีหลังมันก็เปลี่ยนได้อันนี้ก็เชื่อไว้ครึ่งนึงก่อนแล้วกันครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าตายไปแบบนั้นเลยเนี่ยมันจะน่าจดจำแล้วก็มันเป็นซีนที่น่าประทับใจนะครับเป็นซีนดึงอารมณ์ไปแล้วอ่ะมันก็ควรจะตายแบบผู้เสียสละแบบนั้นไปเลยก็น่าจะดีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เพโดรรอดนะครับแต่ว่า ซีนนั้นคือเขาจากไปแบบนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับการที่เปโรสเปโรเนี่ยเสียแขนไปเนี่ยผมว่ามันก็ดูแปลกดีตรงที่เสียแขนขวานะคลายความซ้ำซากจำเจกับอะไรที่เอะอะก็ข้างซ้ายตลอดไปได้ระดับหนึ่งเพราะว่าคุณดูตัวละครอื่นเวลาเสียแขนหรือว่าเป็นแผลอะไรมันก็ชอบข้างซ้ายนะครับแชงค์เนี่ยก็เสียแขนซ้ายคิดก็เสียแขนซ้ายยิ่งแผลเป็นเนี่ยเป็นกันข้างซ้ายอย่างเดียวเลยครับตาซ้ายตาซ้ายเอะอะนี่ตาซ้าย ดังนั้นนะครับสำหรับประเด็นของเปโรสเปโรเนี่ยก็ขอแสดงความเห็นไว้เท่านี้แล้วกัน ช่วงเริ่มต้นสงครามเลยนะครับก็มีอีกหลายประเด็นมากๆนะครับที่ผมสนใจก็ไว้เดี๋ยวจะทำคลิปมาพูดคุยเรื่องเหล่านั้นกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝันดีครับ